ดูฮะเจ้า ตัวเฮ่สองตัวเผชิญหน้ากันมันจะทำอะไรกันหรือเปล่า ดูฮะนี่ นิ่งนิ่งเอาโอ้ดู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  ดูดูดูมัน สายหน้าไฟแวบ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 เลยโอ้โห โอ้เหมือนมีเอฟเฟกต์ฮะเปล่าหรอกก็เป็นแสงของ ดวงอาทิตย์ฮะยามเช้าเนี่ยโอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยไล่กันไล่กันไล่กัน นี่ นี่ เพ่นแล้วนะ มาไล่กันแต่เช้าเลย ตามกันไป ตามกันไปตามกันไป ดูฮะ เจ้าตัวเฮ่นะ เคียงคู่กันไปเลย ไปคนละฝั่ง เลยนะฮะดูฮะ ลีลากัน ตะกายตึกฮะนี่เฮ่ตะกายตึกเคยเห็นไหมฮะเนี่ย โน่นนะข้ามไปละ ทหารเราก็จะใช้ คำนี้กันบ่อยๆคือเฮ่ตะกายตึกนี่แหละ เนี่ยมาสองตัวเลยคอยดูเดี๋ยวจะตามกันไปหรือเปล่า ไม่ไปไม่ไปคนละทาง คนละเส้นทาง ดูนะ อย่างเท่เลยฮะเนี่ย ทางนู้นก็เปิด ฟอกอากาศให้น้ำนะ ไปละ ส่วนตัวนี้ ไปไหน ก็หากินริมคลองฮะนะ นี่ ชะงักอะไร อ๋อมันไปเจออีกตัวเนี่ย ถึงว่ามันชะงักเนี่ย เยอะจริงๆเยอะจริงๆ ทักทายกันละต่างฝ่ายต่างหลบกันไปนะ ก็ดี ไม่ต้องทะเลาะกัน นะ ไปคนละทาง เส้นทางใครทางมัน นึกว่าจะสู้กันซะแล้ว อ้าว อุ้ยยังมาอีกนู่น มันเยอะจริงๆวันนี้ เช้าๆฮะบรรยากาศแบบนี้ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตก อ้าวชะโดโผล่ขึ้นเนี่ยตรงนี้ชะโดโอ้โห บอกอย่ามานะ <laughs> ชะโดขู่แม่ สวนกันไปสวนกันมาแล้วฮะเนี่ย วันนี้ก็เป็นธรรมชาติ ริมคลองยามเช้านะเก็บมาฝากกัน ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตใน Channel สวัสดีครับ